แซมสวัสดีทุกคนนะครับผมมาแนะนำรถ สวยรถราคาสบายกระเป๋าพร้อมใช้งานเลยนะครับไมล์น้อยมากคันนี้นะครับ เป็น revo ตอนเดียวตู้แห้งนะปี 2019 ตัว 2.4J เลขไมล์ 24,000 เท่านั้นเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงไม่จกตาใดๆทั้งสิ้นไม่มีการกอไมล์นะ คันนี้เลยคันนี้เลยครับลูกค้า เกียร์ธรรมดานะครับผม 4939 นะครับกทเลขไมล์ 24,000 เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะครับผม ตอนเดียวแบบตู้แห้งเป็นรถหมดสัญญาจากหน่วยงานหนึ่ง นะครับนี่เลยรถพร้อมใช้งานเลย มาเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่ภาพกว้างๆแบบนี้นะ นี่ อยู่ด้านท้ายดูยังสวยอยู่เลย นี่ครับ ตะกงตะแกรงนี่ยังไม่มีรอยชนเลยนะครับเนี่ยยังไม่ยุบเลย นะครับตู้แห้งๆเลยด้านในมาดูนิดนึงเดี๋ยวเปิดให้ดู นะรถมันล็อกนะครับต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับวันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าแซมรีบเข้ามารีวิวให้ก่อนนี่ แบบนี้เลยเป็นไงสวยไหมพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่เป็นไงเป็นไง รีบเลยนะครับมีคันเดียวเท่านั้นเลขไมล์24,000ราคา 309,000 รถปี 2019 นะ นี่สวยงามครับคันนี้เครื่อง 2.4 ตัว J นะครับผม เกียร์ธรรมดา เนี่ย มันล็อกนะครับเนี่ย นี่ครับเกียร์ธรรมดา ใครสนใจรีบเลยนะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับ รถจอดอยู่โกดังบางนานะ ก่อนเข้ามาโทรหาแซมได้เลยนะครับ 0863543692 เน้นย้ำราคาอีกครั้งครับ 309,000 บาทราคาเงินสดก็ราคานี้เลยนะครับผมจบเลย นะครับผม 0863543692 คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม